สวัสดีค่ะ ได้รับต้นบอนสีค่ะ ส่งลายๆนี่คือน้องบอมนะคะ ส่งลายๆอ่ะจัดการดูสิคะว่ามีต้นอะไรบ้าง จากสวนญาณิศาบอนสีค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย ว้าว อะไรนี่
นพเก้า
ว้าว สวยจังเลยนพเก้าหน้าชมพูค่ะ นพเก้านี่สวยมากๆค่ะ สีสันสุดยอด อันนี้อะไร มีทั้งหมด6ต้นนะคะ ที่สั่ง นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ มีชื่อไหม อ๋อ บ่มีชื่อในกระถางมีชื่อบ่
มีบ่มี
ข่อยมาสิไปเป็น ต้องไปดูนะคะ ลิสต์รายชื่อว่าสั่งอะไรมา
มันคือรอบนี้มันซืนกว่ารอบตรงหันเนาะ
รอบว่าหันมันไปค้างอยู่คืนนึงเด้ อันนี้ก็ส่งวันจันทร์ถึงวันอังคารก็โอเคอยู่ บ่มักแต่ตอนที่แกะแล้วมันมีเศษพวกนี้หลายอย่างนี่ล่ะ
แล้วลืมเขียนให้
ไม่มันลืมเยอะไปไหม ดูอยู่จากอยู่อันเดียวเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าของเขากัดเป็นหน้าชมพูอันนี้เราก็เลยอยากได้ของเรามันหน้าเหลือง ของอีกเจ้าหนึ่งก็มีหน้าขาวอะสั่น ถ้านพเก้า โอ้ใบเสียละ ถ้านพเก้าไม่กัดเลย เรียกว่านพศูนย์ค่ะ ไม่ด่างเลย ไม่ป้ายเลย บัดอันแนวเฮาฮู้จักอย่าบอกเด้อว่าเขียนชื่อมา <laughs> แม่นอีหลี
อืม บ่ได้เขียน
โอ้น่าสิมีสองต้นอยู่
มันมีหนอสามต้นเด้ ต้นสามต้น
บ่ อันนี้ศิลาแม่นบ่
แม่นค่ะ
คือณเมืองนนท์ณเมืองนนท์มั้งสั่งเขา
ศิลา
คือศิลาเพชร
สั่งศิลาอยู่บ่ ศิลาเพชรสั่งมาแล้วบ่
เขาบอกว่าอันนั้นบ่มีอิหยังเกาะ ไม่มีเอาต้นอะไรแทนได้ไหมคะเพิ่นว่า ขวัญสิริไม่มีเอาอะไรแทนได้มาเอื้อยก็เลยว่าณเมืองนนท์ก็ได้คือศิลาเพชรก็ได้
นี่มีซื้อมีซื้อ
อันแนวบ่เป็นตามีก็มี
ณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์ โอ้ดังอยู่เด้อนี่ นี่ นี่นี่แม่ นี่
อืม ได้ได้
เนี่ยด่างนิดนึง เกือบบ่ด่าง นี่อันละอันนี้ล่ะที่เอื้อยอยากได้กระบี่นายร้อย
เออหนูว่าหนูสิบอกว่าให้สั่งกระบี่นายร้อยอยู่
เนี่ยอันนี้ที่ว่าเอื้อยสั่งรอบที่ว่าบอกที่เจ้าบอกว่าเจ้าสิเอาบ่บอมสิฟ้าวสั่งมื้อแลงนี่นะมื้อที่เจ้ามาแต่บ้านนอกนะ
รอบแรกบ่
แล้วเจ้าไปซักผ้านะที่เฮาแกะมื้อแรกนะ แล้วเจ้าก็ไป
หนูเขียนไว้อยู่ตอนแรกหนูว่าสิสั่ง
กระบี่นายร้อยค่ะอันนี้รู้ละ
หูต้นเดียว
ถ้าจำไม่ผิด
เออกระบี่นายร้อยอยู่
ณเมืองนนท์3ต้นอ่ะอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นหงส์ดารุณนี่ หงส์ดารุณที่กำลังสิให้เจ้าผ้าล่ะ ค่อยๆเอาออกมาเด้อ เห็นบ่หงส์ดารุณนั่น เสือเอื้อย อันนี้รู้หมดละ อันนี้เลี้ยงดีๆก่อนบอมให้มันฟื้นก่อน มีทั้งหมด6กระถาง โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า แต่ละอันคืออะไรนะคะเดี๋ยวดูชื่ออีกทีค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะ
เก็บเก็บเก็บ